ครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนพี่น้องครับผม ครับสวัสดีวันที่ สิบห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ครับวันนี้มาเตรียมงานพี่น้องครับผมครับเตรียมงานบุญพระเวทนะพี่น้องครับผม ครับวันนี้ก็เฮาอยู่ บ้านหนองข่าพี่น้องครับ บ้านหนองข่า มา เอาปลาขึ้นใส่บุญนะพี่น้องครับผม ครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องครับผม ที่กันเอาคือเป็นไส้ดางครับ ครับใส่ในน้ำซี่แหละพี่น้องครับผมครับหาอยู่หากิน แบบ ธรรมดาธรรมชาติครับ เป็นไส้ดางครับผมเอ่อเอาดางกัดไว้ ตั้งปุ่นกับไส้ดางกัดไว้เฮือน นึกตึกแหน้ำ จะน้อยใส่กลางแล้วบนสีไล่ ไล่ปลาครับ ไล่ปลามาติดดังเนี่ย จัง ไปเบิ่งตอนเป็นเอาขึ้นนะพี่น้องครับผมวันนี้เขายืนอยู่ตรงฟัง ครับ รู้สึกว่าเหี้ยเต็มเลือดเต็มแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องครับผม การเอาปลาวันนี้เป็นยังไงนะพี่น้องครับผม ผมว่าปลาเอานี่ หลายเลยพี่น้องครับผมมองโค้งนี่ ครับผมทางข้างหน้าเฮาทางพูนครับพี่น้อง มาแต่เกินว่างย่างทางพุ่น ครับ นี่ครับเสี้ยนเหีย เสี้ยนเหียกำลังวันครับ หวานเลยหวานเลยจวดเลย นี่ครับ การหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับผม ครับ อันนี้คือ ลงเอาปลา ใส่บุญแล้วพี่น้องครับเอ้าโอ้แตกดีแล้ววะ <coughs> ดังยังเส้นขวา เบิ่งผลงานที่เพียงดีเนี่ย ครับเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องครับผม เป็นกำลังห่าว <laughs> ห่าวขึ้นเทือน อย่าเบิ่งนะ ครับรุ่นครับรุ่นน้องรุ่น อู้ไปยังขวาปะตอง ครับถือเลยครับพี่น้องครับ ห้าวขึ้นแล้วมือ เป้งเต็มเหียเลยคุณ ขึ้นมาใส่เพี้ยนก่อนครับพี่น้องครับผมสิเพี้ยนแล้ว นี่ครับการหาอยู่หากิน ย่ำกันย่ำงานครับ พี่น้อง เป็นมาซอยกันครับซอยกันเอาปลาขึ้นไปใส่บุญครับ ที่จริงหมองนี้เป็นเขตอภัยทานนะพี่น้องครับผมเขตอภัยทานครับ อันนี้หากินส่วนร่วมหากินได้ครับพี่น้องย่ำบุญย่ำงานนะเอาไว้แต่ตอนพี่ตอนน้อง ทั้งบ้านอื่นบ้านไกลครับมากิน มาท่านมือบุญนะพี่น้อง มาแล้วครับเงียบมาแล้ว ดังพอ โอ้วืดเหียใหญ่แล้วต้นนี่ นี่เหียถือปลาใหญ่ จักเส้นมุ่น
บ้ามึงก็เว้าไปทั่วเถอะเว้ย ว่ามันสิโตนน้ำแหสันดอกว่า
เหียใหญ่ ครับไปเบิ่งทั้งบุญครับปลาได้แล้วครับพี่น้องครับผม ครับมาดูผลงานครับ นี่ เหียจักเส้นคอหนึ่ง
สิบสอง กับหา
เอ็งว่าบอกแล้วห้องมาเอาเนี่ยนะ
ตัวนี้หานวะ
หาชิ้น
เอ็งห้อง
ไปยังนี่
บอกตามห้องมาเอาเนี่ยนะ
มาใส่กระสอบผมขึ้นไปได้ เดี๋ยวผมแบกขึ้นไป ไปยังคอนั่น ปลาคบ ปลาบ่เคยเห็นเลยพี่น้องครับผม คนโขกบ่เคยเห็นปลาจังซี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมย่อไปเถอะครับ
ได้ไหมเออนั่นใช่ใช่เอาไป
ประคบมาประคบ
ใส่ปลาคบจริงเลย มันสิโดดน้ำ <laughs> แม่งปลาเข้า
โอ้โห
เตี้ย
ใช่เอา
โอ้พี่น้องครับ เป็นที่ยังปลาขาวเลยแต่ว่าหนาหนาสั่นเนาะตรงนี้เนาะ
โอ้ประกัดประกัด
เตี้ย
ทำคนด้วย
มามา มันสิขาดออกเด้อนั่นหูขาดเด้อนั่น มีพี่น้องครับ
เสือวันนี้ไปขึ้นไปเอาเพชรตรงสวยไป ไปเยอะกันวัน
นี่ครับผลงานครับ อีปลาขบ ก็เห็นแต่ปลาขาวนี่เป็นปลาขบป่ะดิ โอ้ตกไงเลยครับพี่น้อง
ข้าวนี่ปลาหนูนี่
อันนี้ปลาหนู
เออ อันนี้ปลาปึ้งน้อย อันนี้ปลาโกด
ปลาปึงปลาเตี้ยโพดนี่เนาะ
มีสองตัว
คือปลาขบ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อน
ย่างย่างขึ้น
คือปลากดไง
พี่พี่
เขาจะไม่เมียนจะฝ่าต้องของเขา
อันไหน
มีปลาแม่ครับปลากดปลากดใหญ่ นี่ปลาหนู อืดปลาน้ำซี่พี่น้องครับ เฮียตัวงามพี่
สิสิปิ้งปลานี่สิพี่พี่
อืดปลากดไหม
เออพี่ปลาหน่อยคือเขา
ปิ้งปลาหน่อยจังแซ่บ ปิ้งปลาหน่อยกินกับตำบักหุ่ง
ครับมีกำลังคั่วปลาคั่วปลาลาบครับ
ปรากฏโลละห้าร้อยนะครับเด้อบอกคนนี้
พี่พอ
ใครสนใจโลละห้าร้อย
โอ้โลละห้าร้อยเดี๋ยวนี้
ตะวันตายยังบ่พอ
อืดพี่น้องปลาขบครับปลาขบ นี่แหละครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นล่ะพี่น้องครับพี่ ไม่เคยเห็นยักเทีย เป็นเป็นเพียงปลาข้าวนะครับแต่ว่าหนาสัน
มาไม่เห็ดซอยนั่น
อันนี้เป็นปลาเพียครับ
มีไปหามา
ครับวันนี้ อีพ่อไอแม่มาเตรียมงานครับพี่นี่งานบุญพระเวท ครับนี่หากำลัง หาปลาขึ้นใส่งานครับ อือ ตึกสองบาทเนาะได้ซ้ำนี่ อันนี้ปลาเพียครับลาบปลาเพีย ตอนนั้นเป็นไส้เขาครับ
อันนี้ปลากาเขาปลาภาษาไทยปลากา
ปลากาวะดิครับ อืม เอาเอาลงไปต่อครับพี่น้องครับเอากระสอบไปให้เพื่อนกันบัดนี้ โอ้พี่เลยครับมาเอาหาปลาคุณ อุ้ยคุณ ไปชมไปเรื่อยพี่น้องครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางพุ่นครับ ครับผม หาปลาใส่บุญครับพี่น้องครับผมปลาบ่เคยเห็นกับมีพี่น้องครับผม หาไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่กำลังยามด่างนี่พี่น้องครับผมหนึ่งเสี้ยนแหก็มาเรื่อยครับ เสี้ยนแหก็มา วันนี้มา เมาปลาขึ้นใส่บุญพี่น้องครับผม มีกลางด่างมีตึกแห ใส่บุญบุญพระเวทครับผม บุญพระเวทวันที่สิบแปด สิบเก้ามีนานี่แหละพี่น้องครับผมครับ ทางกันทึ่งก็เป็น ทางแม่ครัวครับจัดเตรียม สถานที่ ล้างถ้วยล้างซ้ำไว้ หาเครื่องปรุงไว้ พี่น้อง เตรียมงานตั้งแต่ หลายมื้อแล้วพี่น้องครับผม บุญประเพณีของ อีสานบ้านเฮาครับบุญพระเวท ฟังเทศน์มหาชาติครับ <laughs> ปลาติดแล้วครับ โอ้ หุ่น ขึ้นต่ำต่ำอยู่หุ่น ปลาบ่ไปใส่ครับปลาอยู่เอานี่นะพี่น้อง เคยอยู่เอานี่ก็อยู่นี่นะ อืม ปลาเมียไง อื้อเห็นไหม สังเกตเบิ่งครับ ทางกลางๆน้ำ กระเปือบกระเปือบอยู่ปลาบ่อน ปาน ฮึบฟู แตกดีครับแตกดี เป็น ภาพบรรยากาศครับที่สวยงามครับใน การหาอยู่หากิน แบบอีสานเฮาครับ ใส่มองใส่ดางอู้ตัวนี้ไหม ขึ้นไกลเลย ท่านนั้นเสียนขอครับกำลังเห่า ตัวนี้ แหของหินครับ กำลังจะปลดขึ้นครับมีปลาติดน้ำ
มันคือว่าดินใช่มันไหลมาอ้นผมเหมือน
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว รุ่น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  นี่ดีปลาเมียใหญ่ต้น
โอ้ย เด็กกับพ่อแม่วะ
<laughs> ปลาเมียใหญ่ครับ
โอ้ยปลาจองก็ห้องตัวนั้น
จะเปลี่ยนตุงมาให้ ไปพร้อมกันบ่ครับ อือไปยังครับว่าหัน
ก็โห
ไปอื้อไปกับโหใหญ่
ยกไปเบิ่งกันตัวใหญ่ๆเนี่ย
นี่ ประมาณจากโลเนาะครับ
ได้บ่ลูก
ไปอื้อพี่น้องครับผมปลากระโหครับ
อีสานโสเหลว
ตัวเดียวโคโคโลได้ติสอบนี่ อื้อครับ มันสูสีครับแท่งได้ปีของหันติขอ
เอาน่ะ
อื้อตัวใหญ่เลยครับ ปลากระโหใหญ่ครับอื้อถึกเหี้ยครับถึกเหี้ย เอาครับผมเห็นแล้วครับโอ้หุ่น ปืด จากโลกคนนี้ไหม
ก้อยก้อยเอาไปก้อยได้เนี่ย ฝันเลย
ไม่ตุ่มใหญ่แล้วครับ ซ้ำคนเลยครับ
สิบโล
น้ำยาก็คุณครับ
ยัง
อ้าวตัว ถือเหี้ยครับถือเหี้ย
หนังฟองจะ
เหี้ยใหญ่ครับผมเสี้ยนเหี้ย
ดีใช่ปะ
ใส่เต็มสอบเลยครับตัวเดียว
หลังยันอยู่เด่นไป
ครับ ปลาหลายชนิดครับผม ปลาปึงปลาหนู ปลากระโหปลาเมีย มาแล้วครับนี่ครับนี่อีกสอบหนึ่ง เทเทียนใส่กันเลยครับไปสอบอยู่
บอกเขาเอา รถมารับเขา
เอาขึ้นไปนี่ก่อนหน่อย
ว่าแล้วปรับปรุงกันเรื่องของข่อย
ยิน
ไม่
อันนี้ปลาปึ้งครับปลาปึ้งไง มีมขอต้องขวมาขอ
ใส่กระบึ้ง
ยิงตัว ปลาปึ้งครับ แก้มดำ
เอามาทำไม
นี่ขวาสองมาขวา
ใช่ผมนี่ลูก
เอาใส่แม่
พอพี่ใส่
นี่สนเข้าเลย
คนละสอบมาเนาะ อยู่นี่ผมมีสอบมาดิ
ปลาปึ้งครับตัวใหญ่เลยครับ
ไปบ่ไหวดอก
ไปสองเที่ยว
เออเอิ้นเออเอิ้นขึ้นไปหาเอิ้นเขามา
บัวบัวหามปลาซอยเนี่ยครับ
โอ้โอ้ มามาหามมันนี่ขึ้นฟังที่เขาเนี่ย มาหาม
มาหามกับไปหยังมา
หามยังก็มาไปหยังเลยนี่
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นไว้ครับพี่น้องครับผม ครับจะมาเบิ่งกันไหมครับผมติดตามครับติดตาม ครับ ปลากระโหใหญ่พี่น้องครับปลาปึ้งครับ ปลาปึ้งแก้มดำครับ นี่ครับ ปลาปึ้ง ใหญ่ครับพี่น้อง ฮึบ อึด เงาบ่ขึ้นเลย อึบอึบอู้ อ่าพี่น้องครับแบกปลาครับพี่น้องแบกปลา ครับ นี่เสกเจียวค้อนเอาดิพ่อง เด็กค้อนเลยครับ
กับนอนค้อนกับ
ปลาซี่ครับปลาซี่ อันนี้ปลากระโหใหญ่ครับกับปลาปึ้งครับ ปลาปึ้งปลาเทโพ
อุ้ยมันมันบอกจะสูง
นักเตียวใช่ไหม
ผ่านกันไปไปเลย นั่นโอ้ยสบายแล้วไป
เนี่ยจะได้แบกเอาพี่น้องครับผมหามเลยหามปลา พอคนหามปลาครับ นี่พี่น้อง เฮีย ใหญ่เลยเอ็ดเลียดเลย จวดจวดครับจวดจวด มันครับมันมันมัน เตรียมบุญครับวันนี้เตรียมบุญเด้อ เตรียมบุญพระเบียดครับ มาแล้วครับผมวันที่สิบแปด สิบเก้าครับวันที่สิบเก้าเฮียขลอนมาเด้อ
ไปเสียงมือจ้าก็ขอจะฟังฟัน
จวดครับจวดจวดมาลุ้นตัวนี้ครับผม ไปแล้วบ่
มันบ่อยู่ทางนั้น อยู่บนเสีย
ถ้อยติงอยู่ครับมัน ครับ จะเป็นปลาปึ้งไงครับ ครับรุ่นกันพี่น้องครับผม นี่ก็ขึ้นกินเขาแล้วครับ ยามสองปากตั้งกินข้าวสวยอยู่ ปลายังแล้วครับ ครับพอเรากำลังจะขึ้นครับ
มันดึงขึ้นมาได้
ปึ๊บ รุ่นครับรุ่นรุ่น
เนี่ยมาหาสวมจระเข้
<laughs>
จระเข้ว่ายน้ำบ่สองโถบุญมัน
มิง ปลาจอกที่ครับนั่น ปลาจอกใหญ่
ตัวตัวไง
<laughs> ปลาจอกใหญ่ครับปลาจอกใหญ่สองตัวเลย ติดป้อมกัน ปลาจอกครับ ปลาจอกนี่แซ่บครับผม หนึ่งก็แซ่บ
ปลาช่วย
หนึ่งถึงเจ็ดเลยแซ่บดีพี่น้องครับผมมันยุ่ยๆไปละ ตั้งปุ่น แหเป็นไงครับแห แหมิดซีดี <laughs> เสียงจอกจอก ครับผม เอาไปเบิ่งกันเทิงพี่น้องครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงอีกทีนึงสรุปผลงานครับผมไปกินข้าวสวยกันพี่น้องครับผมจะเบิ่งไหมครับผมไปเบิ่งกันอยู่ข้างเทิงครับเออปลายังขวา ปลาขวาปลาดู ปลาดุก อ๋อปลาข้าง เออปลาข้างไงครับพี่น้องครับผมพุ่น ครับทางนี้ขึ้นแล้วครับผม ครับทางมันเป็น ถือดังถือเหี้ยเดินถือดัง ปรากฏข้างครับ นี่ครับ เสียนเหียกำลังปลดด่างครับพี่น้องครับผมโอ้อ้วนดีพี่น้องครับ เดี๋ยวซุ่มพี่น้องมึงจังหน่อยครับ นี่ครับ วันนี้เป็น เขตอภัยทานนะพี่น้องครับผมแต่ว่าวันนี้เป็น เตรียมบุญเตรียมการเตรียมงาน บุญบุญพระเวทครับผม มันก็เลยเอาขึ้นมาโอ้หุ่นบ่อนอยู่กลาง นะครับมาแล้วครับสองกระสอบครับ อิ่ม
โอ้ย
<laughs> หุ่น ผมกำลังปลดอยู่หุ่น
เห็นบ่มันตัวน้อยไม่เห็นดอก
โอ้ยอายยังแบกปลาก็จะอายเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีม ครับมึงพอเราสิโชว์ครับพี่น้องครับผม มีน
ปลาเนี่ย
ปลาจอกไงครับ
จอดไงครับ
เออตกใหญ่เลย
บักขาโล
<laughs>
เขาเอาแนวแปลงปลาจอดไง
เออ
ให้จะเอา
คนเอาแม่ค้าเขาบุญเลยเนาะ
ปลาจอกกันกันเพิ่นขายขายโลจะบาทครับปกติหาหาขายนี่
วาย โอ้ขายตะกี้มันก็กิโลละบาทแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่
บอกเพิ่น
ตัวใหญ่ก็กิโลละบาท
อืม
ทุกน้อยก็น้อยลงมา
เอาเห็นพ่อถือตัวเดียวเดี๋ยวยามต่อไปเลยแต่วันนี้ นี่ผมพี่น้องครับผมนี่ครับ
ไปเพื่อนเจ้าสั้นไป เออพ่อไอ้ดอก
ไปเบิ้งทั้งทางขั้วพี่น้องครับผม เอาเลยครับปลากระโหเนี่ยครับผม นี่แม่เที่ยวแล้วครับ อีพี่ นี่ครับ ปลาจอก อะไรอย่างนี้ปลารวยปลารวย ปลาเสื้อ ปลาเปาะนี่ ครับโอ้ตัวนี้มันครับมันมัน ปลากระโหใหญ่ครับ ท่านเป็นปลาเมีย อืม นี่ครับปลาจอกครับ <coughs> โอ้ จำหนึ่งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยครับเสียบดี ปลาสดๆขึ้นมาใหม่เลยครับ เอาละเบื้อครับปิ้งปลาครับปิ้งปลา ปิ้งปลาใหม่ๆสดๆหอมๆ ไอ้ยังนี่ก็เต็มถัง ครับปิ้งปลาครับปิ้งปลา
ไปหูพิทยา
ปิ้งปลาเวทน้ำยาขับปุ่นครับ นี่ครับ ตากเต็มเลยพี่น้องครับผม เป็นน้ำยาขับปุ่นแซ่บๆครับพี่น้อง อีตกไงเลยครับแพ้วแล้วตัวไงเลย
เอาตักมันนี่ไปเจ้ากินไว้เด้อใส่ละซุ่มถุงมา
นี่ครับปลาแม่คั่วงาม
ผมมาใส่ปลาหนูไปใส่ถังไว้อีกนะ
นี่ย่างมาตาครับเช่นน้ำยาขับปุ่นครับโอ้ น้ำยาปุ่นหอมๆครับ โอ้ นี่หอมห่วยๆเลยพี่น้องครับปลามันมันครับ นี่แม่เล่าย่างมาตากครับมาจะเฮ็ดน้ำยาขับปุ่นครับ ย่ำต้มนี่ร้อนดีครับพี่น้องครับผม เอา เดี๋ยวไปอยู่ไปกินน้ำกันครับพี่น้องครับผม โอ้นี่ครับผม นี่ครับปลาข้างครับปลาข้างครับปลาปึงครับ โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่ครับ อืม
แหนั่นบางว่าของผู้
นี่ครับ ตึกเอาซะมีแหละพี่น้องครับผม
เขาเพื่อนออกมาแต่มันสิเลียนเลาะเข้าไปก่อน
ยามดางสองปาก ได้ปลาหลายสอบครับ กินข้าวแล้วลงอีกครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไปสำนีก่อนพี่น้องครับผมครับ รับชมกันพ่อหอมปากหอมคอครับผมครับสำหรับวันนี้ครับผมครับอีสานโซเล เอาพาพี่พี่น้องครับผมมาเบิ่งการหาอยู่หากินครับผมย่ำการย่ำงานครับพี่น้องครับผม ชาวบ้านหนองคาตำบลลำชี อำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องครับผมมีความสมัครสามัคคีกันครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้มาเตรียมงานครับผม เตรียมงาน บุญพระเวทครับผมวันเสาร์อาทิตย์นี้พี่น้องครับผมวันที่สิบแปด สิบเก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องครับผมครับจะได้ก็มาพอกันนะพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ขอลาพี่ลาน้องมาสำเนียงครับผมพอกันไหมครับผมครับสวัสดีครับ